สวัสดีเจ้าหน้าที่ส่วนราชการทุกท่านนะคะ การทำข้อมูลหลักระดับกิจกรรมนะคะ ถ้าทำในขั้นวางแผนให้เลือกระบบวางแผนงบประมาณค่ะ เลือกเมนูระบบทะเบียน ทะเบียนสายยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ เลือกทะเบียนกิจกรรมและรายละเอียดประกอบ กรณีที่ท่านมีทะเบียนจำนวนมากนะคะ ให้ใส่เงื่อนไขคำค้นค่ะ หลังจากนั้นกดค้นหาตามปีงบประมาณค่ะ การใส่ข้อมูลหลักระดับกิจกรรมนะคะ เมื่อท่านเจอทะเบียนกิจกรรมของท่านแล้ว ให้กดแว่นขยายด้านข้างค่ะ เลือกขั้นในที่ท่านต้องการบันทึกนะคะ หลังจากนั้นกดค้นหาค่ะ กรณีที่ยังไม่เคยบันทึกข้อมูลนะคะ จะขึ้นไม่พบข้อมูลค่ะ กดโอเคค่ะ ให้ท่านเลือกข้อมูลหลักนะคะ ให้ตรงกับความเป็นจริงค่ะ หลังจากนั้นกดบันทึกค่ะ ท่านก็สามารถบันทึกข้อมูลหลักระดับกิจกรรมเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ